สวัสดีครับพวกผม te4m นะครับ วันนี้ผมว่าจะมาแนะนำ สิบ tweak บน iOS สิบสาม Jailbreak นะครับผม tweak พวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น tweak ใหม่ๆ แล้วก็น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยใช้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำกันนะครับผม ก็อย่าลืมดูจนจบนะครับ เพราะว่าท้ายคลิปผมมี tweak แถมอีกหนึ่ง tweak ด้วยนะครับ ก็ชื่อ tweak แล้วก็ repo นะครับ ผมจะทิ้งไว้ใน description ทั้งหมดแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดสนใจตัวไหนจากวิดีโอก็ไปโหลดไปตามโหลดกันได้เลยนะครับผมก็คือบาง tweak ก็จะเป็นฟรี บาง tweak ก็เป็น tweak เสียเงินนะครับผมก็ไปดูกันได้เลยนะครับผมก็มาเริ่มกับ tweak แรกกันเลยนะครับ จากที่คุณเห็นหน้าจอ home แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ธรรมดาแน่นอนนะครับ ผมต้องมี setup นะครับผมซึ่ง tweak แรกนะครับที่เราจะมาดูกันคือ tweak ชื่อว่า Home Plus นะครับ เป็น tweak ที่เอาไว้ customize หน้าจอ home นั่นเองนะครับ activate โดยการเลื่อนมาทางด้านบนซ้ายนะครับ ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ ลากยาวลงมาเลยนะครับ เพื่อเป็นการ activate เข้าเมนูตั้งค่านะครับผม ตัวนี้นะครับก็อย่างที่คุณเดาได้เลยครับ ก็ customize หมดทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดไอคอนนะครับ ระยะห่างระหว่างไอคอนต่างๆนะครับผมขนาดไอคอนนี่นะครับ แล้วก็ row หรือว่าคอลัมน์นะครับ ก็สามารถปรับได้แบบ real time เลยนี่นะครับ นี่ครับ ขนาดไอคอนนะครับ เลื่อนปรับได้นะครับไอคอนอัลฟานะครับ ความโปร่งใสนะครับ โปร่งแสงของไอคอนนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ รวมมาถึง dock ด้วยนะครับ ก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็เลื่อนปรับเลยนะครับ บวกกับมีไอคอนตั้งค่าของมันนะครับ เมื่อเข้าไปในข้อนี้นะครับ ก็จะเป็นการเข้าไปในตั้งค่าของเขาอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมสามารถที่จะใช้ option อื่นๆได้นะครับ อย่างเช่น hide icon label นะครับ hide ชื่อไอคอนไว้นะครับผม แล้วก็อื่นๆนะครับผมอีกเล็กน้อยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็น tweak ที่ผมคิดว่าเป็น tweak ที่ดีมากๆนะครับ ใน tweak ฟรี แล้วก็เอาไว้ปรับแต่งหน้าจอ home นะครับ ใช้ง่ายแล้วก็ปรับแต่งได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็สมมุติถ้าเกิดคุณต้องการที่จะไปเอาตัวนี้ออกนะครับ เอาตัว gesture ออกนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปตั้งค่านะครับ ในตั้งค่าเพื่อเอาออกได้เช่นกันนะครับผม ก็มาดูกับ tweak ต่อไปนะครับ tweak ที่สองนะครับ tweak ที่ชื่อว่า AirPaste ทู นะครับ เป็น tweak ที่เพิ่ม option ให้กับเฉพาะแอปนะครับ option เฉพาะแอปคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมอันนี้ยากที่จะอธิบายนิดนึงนะครับ ก็สมมติว่าผมจะ ทรี ดี Touch เข้าไปนะครับ กดค้างนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับของ AirPaste ก่อนนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นเฉพาะแอปที่ผมบอกนะครับ สามารถตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่น เมื่อคุณเปิดแอปนี้แล้วนะครับ คุณจะเพิ่มเสียงเท่าไหร่นะครับ คุณจะเพิ่มแสงเท่าไหร่ คุณจะปรับการล็อก คุณจะเปิดบลูทูธไหม หรือคุณจะปิดก็ได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองอ่ากดให้ใหม่นะครับผม AirPaste เข้าไปนะครับผม ก็จะมีนี่ครับ Bluetooth on นะครับ off หรือว่าไม่ตั้งนะครับ สมมติว่าคุณเปิด Spotify นะครับ คุณจะต่อหูฟังแน่นอนแล้ว คุณก็เปิด on ไว้เลยนะครับ คุณจะเปิดเสียงอ่ะเปิดไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แน่นอนคุณอาจจะเปิดประหยัดแบตนะครับ คุณจะฟังเพลงอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อย่างเช่นผมเปิดเข้าไปปุ๊บ นี่ครับผม เมื่อเข้ามามันก็จะปรับเสียงให้อัตโนมัติแบบนี้ แล้วก็ option อื่นๆที่เราตั้งก็จะปรับให้อัตโนมัติเฉพาะแอปนะครับ เมื่อเราออกมานะครับ นี่ครับ ก็จะปิดให้ปรับให้อัตโนมัติ ปรับให้เหมือนก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับ ทุกอย่างนะครับมันอัตโนมัติมันง่ายมากๆนะครับผมสำหรับ tweak ที่ชื่อว่า Apex ทู นะครับผม ก็เรามาถึง tweak ต่อไปนะครับ tweak ที่ สาม ชื่อว่า Central นะครับ เป็น tweak ง่ายๆนะครับ ที่แค่ทำไอคอนให้อยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับ อย่างเช่นดูนะครับผมของผมเนี่ยครับไอคอนแถวสุดท้ายเนี่ยมันมีแค่สี่นะครับ จากแถวอื่นมี ห้า แล้วมันก็จะมาอยู่ center ตรงกลางให้เองนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับมันก็ตรงกลางให้เองเลยนะครับ สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆนะครับสำหรับการจัดเรียงไอคอนนะครับ แล้วก็สวยงามด้วยนะครับ สมมติว่าไอคอนคุณมันไม่ได้เต็ม row นะครับ มันไม่ได้เต็ม row เต็มแถวเนี่ย คุณก็ใส่ สอง ไอคอนใส่ สาม ไอคอนนะครับ มันก็จะเรียงให้ตรงกลางครับ ถือว่าเป็น tweak tweak หนึ่งที่ไว้ปรับแต่งแล้วก็ใช้ง่ายนะครับผม ก็มาต่อกับ tweak ต่อไป tweak ที่ สี่ นะครับ tweak นี้ชื่อว่า Prism นะครับ ก็เป็น tweak ที่เป็นคอนเซปต์ของ iOS สิบสี่ เลยนะครับผม เป็น tweak ที่เอาไว้ปรับแต่ง Control Center นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับคาดว่าเป็นคอนเซปต์นะครับหรือเป็นตัว iOS สิบสี่ นะครับ Control Center ที่กำลังจะมานะครับผม ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม เมื่อเลื่อนลงมานะครับ มันจะมาเกือบหมดนะครับ เลื่อนขึ้นมาได้อีกนะครับ ก็เจอ option นะครับ ตัวนี้ปรับเพิ่มได้ใส่เพิ่มได้ในตั้งค่าทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทุกอย่าง สาม ดี Touch หรือกดค้างใช้ได้ปกตินะครับผม แล้วก็ตรงด้านซ้ายนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ เฉพาะตัว option ตรงนี้ที่เราเปิดไว้นะครับ ส่วนด้านขวาเป็นแบตเตอรี่นะครับ สามารถกดเข้าไปที่แบตเตอรี่เพื่อเปิดโหมดประหยัดพลังงานได้เลยนะครับ โดยตรงง่ายมากๆนะครับ แล้วก็มีตัว Play นะครับ แล้วก็มีทุกอย่างนะครับ เหมือนตัว Control Center ปกตินะครับ แต่ว่าเป็นดีไซน์เป็น redesign ใหม่นะครับ ซึ่งคาดว่านะครับน่าจะเป็นของ iOS สิบสี่ นะครับ หรือว่า iOS สิบสี่ อาจจะก๊อปตัวนี้มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผม ก็มาต่อกับ tweak ต่อไปนะครับ tweak ที่ ห้า นะครับ ชื่อว่า Shy Label สิบสาม หรือ Shy Label สิบสาม นะครับ เป็น tweak ที่เอาไว้ซ่อนไอคอน label หรือชื่อไอคอนนะครับ ซึ่ง tweak นี้เป็น tweak ที่ผมชอบส่วนตัวเลยนะครับ ผมใช้มานานแล้วก็ใช้มาตลอดนะครับ ซึ่งอันนี้เขาอัพให้รองรับกับ iOS สิบสาม เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับมันใช้ยังไงนะครับ ปกตินะครับคุณดูชื่อไอคอนนะครับหรือ label ผมมันซ่อนอยู่นะครับผม แต่ว่า tweak นี้นะครับจะเปิดใช้นะครับให้มันเห็นชื่อไอคอนแค่แป๊บหนึ่งนะครับตอนที่คุณเลื่อนไปเลื่อนมานะครับสำหรับเอาไว้กวาดสายตาหาชื่อไอคอนได้นะครับผมบางทีมันก็หายากใช่ไหมครับชื่อไอคอนแต่ต้องการที่จะให้มันสวยแล้วก็ไม่มีชื่อเหมือนกันนะครับต้องการความเรียบต้องการความมินิมอลนะครับใส่ตัว tweak นี้เข้าไป ผมบอกเลยว่าหาไอคอนง่ายด้วยนะครับแล้วก็สวยมินิมอลด้วยนะครับผม ก็มาต่อกับ tweak ต่อไปนะครับ tweak ที่หกนะครับชื่อว่า Dark Papers นะครับเป็น tweak ที่ add wallpaper เพิ่มขึ้นมาให้เราเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ามันพิเศษยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมเมื่อเข้ามาตั้งค่าแล้วก็เรามาเปลี่ยน wallpaper กันเลยนะครับผมภาพพื้นหลังเดี๋ยวเราจะมาเลือกเปลี่ยนดูนะครับผมก็ให้เข้ามาที่ฉากนิ่งนะครับผมตัวนี้ก็เป็นการเลือก wallpaper ธรรมดาครับแต่ว่าให้มาสังเกตกับตัว wallpaper แบบนี้นะครับที่มีการรองรับ dark mode หรือ light mode นะครับเวลาเรา switch เปลี่ยน dark mode เป็น light mode ครับ wallpaper เราก็จะเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ tweak ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับมันก็จะมาเพิ่มนะครับนี่ครับ wallpaper ให้คุณเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็บวกกับ tweak นี้นะครับใช้ tweak เดียวไม่ได้นะครับต้องมี tweak ที่ เจ็ด เข้ามาช่วยนะครับชื่อว่า wallpaper loader นะครับให้ไปติดตั้ง wallpaper loader ก่อนจากนั้นก็ให้ติดตั้ง dark papers นะครับก็จะใช้ได้นะครับซึ่ง tweak พวกนี้นะครับผมใน wallpaper wallpaper พวกนี้เนี่ยนะครับเมื่อคุณกดเปลี่ยนนะครับผมอย่างเช่นผมเลือกนะครับผมจะลองเลือกดูนะครับเราก็ตั้งค่าไปเลยนะครับ ปกตินะครับเหมือนที่คุณตั้งค่าเลยนะครับผม โอเคนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับมันจะมาแบบนี้ใช่ไหมครับคุณก็มาลอง ปรับโหมดกันดูนะครับโอเคเราเปลี่ยนจากโหมดมืดนะครับเป็นโหมดสว่างนะครับนี่ครับ สดใสนะครับเปลี่ยนตามสไตล์ของคุณเลยนะครับนี่ครับ dark mode ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นะครับผมแล้วก็มีเลือกมากมายนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นอีก wallpaper หนึ่งให้ดูนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นอีกอันที่ผมคิดว่ามันก็สวยเหมือนกันนะครับผมก็การที่ผมเปลี่ยนมาเป็น wallpaper นี้นะครับผมต้องการที่จะโชว์นะครับ tweak ต่อไป tweak ที่ แปด ที่ชื่อว่า awesome page dot นั่นเองนะครับ tweak นี้เป็น tweak ที่โฟกัสนะครับกับ page dot หรือว่าตัวที่บ่งบอกว่าเราอยู่หน้าไหนนะครับตรงด้านล่างตรงนี้เลยนะครับตรงเล็กๆจุดตรงนี้นะครับก็อันนี้บ่งบอกว่าเราอยู่หน้าที่หนึ่งนะครับอยู่หน้าที่สองแต่ว่าให้คุณสังเกตแอนิเมชันนะครับผมว่า ตัวนี้นะครับจะเอาไว้ปรับแต่งแอนิเมชันของ page dot นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปตั้งค่ากันดูนะครับผมเลื่อนเข้ามานะครับเรามาที่ page dot นะครับผม awesome page dot ตรงนี้นะครับสามารถปรับได้หลายแบบนะครับผมเรามาดู jump นะครับผมนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วแต่เราชอบเลยนะครับผม shuffle นะครับนี่ประมาณนี้นะครับเป็น dash ก็จะเป็นแบบ default นี่ครับของตัวนี้เลยนะครับผมก็สวยงามนะครับแล้วก็ทำให้มันมีลูกเล่นนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัว Setup Home Screen Setup ของคุณนะครับผมก็ต่อไป tweak ที่ เก้า นะครับเป็น tweak เกี่ยวกับ Widget นะครับผมชื่อว่า Velox นะครับ Reloaded นะครับซึ่ง tweak นี้นะครับเป็น tweak ที่เกี่ยวกับ Widget เอาไว้ปรับให้แอปของคุณที่ต้องการนะครับมี widget ได้นะครับอย่างเช่น Spotify นะครับผมเป็นแอปฟังเพลงถูกไหมครับเราสามารถเปิด widget ได้นะครับโดยการที่กด สาม ดี Touch หรือกดค้างเข้าไปนะครับคุณก็จะเห็นเมนู Vlog นะครับประมาณนี้จากนั้นคุณก็สามารถเลือกไซส์ของ widget ได้นะครับดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงผมเลือก small size นะครับนี่ครับจากนั้น Spotify ก็จะมี widget ส่วนตัวบนหน้าจอนะครับผมใครว่า iOS ไม่มี widget นะครับตอนนี้เราก็ มีได้แล้วนะครับผม นี่ครับผมลดเสียงก่อนนะครับ โอเคนะครับสามารถกดเข้าไปเพื่อเข้าได้ปกตินะครับผม โอเคโอเค อ่า tweak ก่อนหน้านี้ยังทำงานอยู่นะครับเอาไว้ปรับเสียงนะครับแล้วก็นะครับสามารถขยาย ปรับขยายได้นะครับ Felox นะครับผมจะเป็น small medium นะครับว่าไปเลยครับผมนี่โอเคซึ่ง tweak นี้นะครับอาจจะไม่ใช้ได้ทุกแอปนะครับแต่ว่ามันก็เป็นบางแอปนะครับที่มีประโยชน์นะครับสำหรับตัว tweak นี้นะครับอย่างเช่นสภาพอากาศนะครับผมแล้วก็แอปฟังเพลงอย่าง Spotify นะครับนี่ครับมันอาจจะไปกินหน้าอื่นนะครับผมอันนี้ก็ดูด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็นะครับเอาออกได้นะครับแล้วก็เลื่อนกลับมาให้มันเป็นเหมือนเดิมก็ได้นะครับ close นะครับก็หลังจากเมื่อกี้ที่ผมเปิดเพลงไปนะครับเรามาดู tweak ต่อไปที่เกี่ยวข้องกันเลยดีกว่านะครับกับ tweak ที่ชื่อว่า Status Switch นะครับ tweak ที่สิบนะครับผมก็ tweak นี้นะครับเป็น Music Visualizer นะครับจะขึ้นมาบนด้านซ้ายบนนะครับของตัวเวลาแทนตัวเวลาครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผมนี่ครับถ้าผมกด play ของเพลงนะครับผมจากเวลานะก็จะเปลี่ยนเป็น Visualizer แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียงขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับโอเคนะครับพอแค่นี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะติดลิขสิทธิ์นะครับผมก็ยังไม่จบนะครับที่ผมบอกก่อนหน้านี้ว่าผมมี tweak แถมนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ดู tweak นี้นะครับที่ผมเพิ่งไปเจอมาแล้วก็คิดว่าอาจจะมีประโยชน์กับบางคนนะครับที่เปลี่ยน App Store ไอ ดี หรือเปลี่ยนประเทศนะครับครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมเราย้ายมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมนี่นะครับผมเรามาดูที่ App Store นะครับซึ่ง tweak นี้เป็น tweak ชื่อว่า Store Switcher นะครับก็เป็น tweak ที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับผมก็เพิ่งเจอเหมือนกันแล้วก็รองรับกับ iOS สิบสาม แล้วนะครับโดยการที่คุณเข้ามาใน App Store นะครับโดยการที่กดเข้าไปในนะครับรูปชื่อของคุณนะครับสังเกตว่าด้านบนซ้ายนะครับมันจะเป็นเนี่ยครับตัว switch นะครับกดเข้าไปปุ๊บก็จะเป็น App Store ไอ ดี ของคุณนะครับบวกกับประเทศนะครับของผมเป็น ที เอช นะครับ ยู เอส แล้วก็ ดี เค นะครับ Thailand นะครับอเมริกาแล้วก็เดนมาร์กนะครับประมาณนี้นะครับก็แล้วก็ตรงนี้นะครับไม่ได้ขึ้นมาเองนะครับคุณก็ต้องเคยเปลี่ยนตัว ไอ ดี มาแล้วด้วยนะครับแล้วก็ ไอ ดี นั้นนะครับเป็นคนละประเทศกันนะครับแล้วก็มันจะสะดวกนะครับถ้าเกิดคุณจะต้องการที่จะเปลี่ยนประเทศของ App Store นะครับก็ถ้าเกิดมี tweak มาแนะนำนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอยากเห็นคลิปแนะนำ tweak อีกนะครับก็ให้คอมเมนต์กันไว้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็กดไลค์ไว้ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ